สวัสดีครับผมอยู่กับผมนายตั้งใจครับพี่น้อง ครับเพิ่งมีเวลาได้ถ่ายวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม มื้อนี้ลงมาเกี่ยวเขาครับเกี่ยวเขา เบิ่งครับ มาครับ เจ็ดสิบพัด นี่ครับเขาล่มครับดันสบายสบายเลยครับ พอดีได้เกี่ยวแต่งจากค่ายโอ้จะผมเชิญคือว่าเพิ่นมาจังใดเนาะครับเนาะ อยู่ทางไอ้ ตาลสุม ตาลสุมครับตาลสุมเชียงใหม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาขึ้นรถ เฮ้ย ขึ้นน้ำแดงเอ้ยขึ้นน้ำแดง เนี่ย ดันสบายสบายครับ กับเสียต่อ ปรมาจารย์เขาล่มครับพี่น้องล่มครับนี่ ลุกขึ้นมาจากน้ำได้สบายสบายเลยครับเนี่ย บ่ได้แจ้งตู้เบาครับ ตู้เดิมครับ ท่อเดิม เปลี่ยนแต่เปลี่ยนแต่เกลียวไหมครับ จากค่ายพี่ พี่ชุมพลนะครับเนาะ จากค่ายเสียชุมพลครับไอ มันอยู่ตัดชุมนะครับนะ ใครสนใจก็ ติดต่อได้ครับติดต่อมาทางผมครับ ครับผมแนะนำให้ครับผม ดันได้สบายสบายเลยครับพี่น้อง นี่ครับ หน้าให้นี่ประมาณ ไร่ ไร่กว่าครับหน้าเพิ่นทั้งเบิดสี่ไร่ครับพี่น้อง แต่ นี่ เบิ่งครับ นอนแซ่น้ำเลยครับเนี่ย ควักขึ้นมาเลย ข้างบนหนึ่งแซ่ครับ เป็นข้าวเจ้าครับพี่น้องข้าวเจ้าล่ำบอลข้าวหน้าวานครับ ไอ้จัดลูกน้องดันเต็มตีนเลยครับ เดี๋ยว ปีหน้าแต่งเต็มระบบครับปีนี้ มันเริ่มออกตัวศาสตร์ไปที่แหลกครับผม เบิ่งครับเบิด มานี่สองเจ้าครับประมาณแปดกว่าไร่ครับแปดไร่ แปดไร่นี่แหละครับว่ามันกว่าหรอกแปดไร่เลย เบิ่ง <coughs> ดันได้สบายสบายครับ ก็มี โยกเก็บเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่าเขามันหล่มผาดขั้นครับมันผาดปากมันก็ ดึงดึงดึงเก็บเนี่ยครับ ครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง เขาล่มเอ้ย อัดเต็มที่เลยครับ เปิดค้างแล้วก็คือสัตว์เลยครับ พอดีผมบ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายครับเพราะว่าต้องบ่ค่อยได้นอนครับช่วงนี้ สองคืนสามคืนคืนที่สี่จังได้นอนเต็มที่เนี่ยครับ ที่เหลือก็ขดหยอดแขดแยดกับการนอนครับ เพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยก็ขึ้นเปลี่ยนน้องมันครับนะครับเขาเป็นยังบ่ทันได้ครบรอบเต็มอีกแล้วครับเมื่อกี้นี่ไป เปิดปากได้ครึ่งหนึ่งครับเต็ม มื้อนี้นาที่จบอยู่คำครับเพราะว่าหน้าให้นั่น ทัดกันไปนี่ก็สองไร่ให้เดียวครับแต่เป็นเขาก็คอ แต่หน้าเพิ่นนี่เป็นเขาเจ้าครับมะลิหนึ่งศูนย์หา สี่ไร่แต่ว่าทั้งเครื่องก็เป็นไฮใหญ่ครับ เขาก็ยังบ่ทันได้ล้มแบบให้นี่ ก็เป็นเขายืนน่าจะดันได้ได้เร็วขึ้นครับ โอเคครับพี่น้องฝากความพี่น้องคิดถึงพี่น้องซ้ำนี้นะครับที่ ติดตามผมนายตั้งใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนำนะครับเด้อสำหรับผมวันนี้นายตั้งใจลาไปก่อนครับผม พาพี่น้องมาเบิ่ง เปลี่ยนใหม่ครับเกี่ยวดันค่ายเสี่ยจุมพลครับน่าจะคือเป็นว่าจุมพลนะครับ แต่เป็น ฝากถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับติดต่อมาทางผมครับเดี๋ยวผมที่ประสานให้ครับผมบ่ยากครับเดี๋ยวผมประสานให้เลยครับ ราคาเกี่ยวเพิ่นก็อยู่ที่ ไอ้ ถามมารับเองบ่เดี๋ยวต้องคุยกันกับเพิ่นเองก็ได้ครับติดต่อผมเลยก็จังค่อยโทรกันมาขอเบอร์กับผมไว้ก็ได้ ผมจะบ่ได้ทิ้งเบอร์ไว้นะครับเพราะว่า บ่มีเวลาได้ตัดต่อครับลงแบบเรียวๆเลยเพราะว่าบ่มีเวลาตัดต่อเบิ่งครับ ทางนั้นก็ขั้นหนึ่งครับตรงที่มาสองขั้นครับผม แนวนี้เฮาจัด สบายสบายเลยครับ สบายสบาย โอเคครับสำหรับผมนายตั้งใจลาไปก่อนครับสวัสดีครับ